สวัสดีครับต้อนรับแฟนบอลทุกคนเข้าสู่เพจบอลน่าซอยเพจฟุตบอลอารมณ์ดีที่พร้อมนำเสนอข่าวสารวงการฟุตบอลและเรื่องราววาไรตี้แบบถึงกึ๋นไม่เหมือนใครเรื่องราวน่าสนใจในช่วงเวลานี้จึงขอพูดถึงกรณีของฟิลิปเป้ คูตินโญ่มิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับการยกย่องว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดมิดฟิลด์ระดับโลก แต่ไปไปมามาชีวิตพลิกผันจนตอนนี้แทบไม่เหลือเค้าของร่างความจะเก่งกาจอยู่เลยเดิมที่ดาวเตะชาวบราซิลผู้นี้สร้างชื่อจากการเล่นให้กับอินเตอร์มิลานก่อนจะได้รับโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ในการย้ายมาที่แอนฟิลด์และจากผลงานที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆทำให้เจ้าตัวกลายเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกสุดครบเครื่องที่แฟนหงแดงต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือหัวใจของทีมที่จะขาดไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดาของนักฟุตบอลที่ไม่ได้เติบโตมาในฐานะคนมีอันจะกินบวกกับการไม่ได้สนใจเรื่องการเป็นตำนานสโมสร แต่สนใจเรื่องของเงินมากกว่าทำให้ช่วงปี 2017 เขาเริ่มมีข่าวหนาหูว่าต้องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์เพื่อไปเล่นให้กับสโมสรที่ใหญ่กว่า ได้เงินมากกว่าและมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าอยู่กับลิเวอร์พูล ช่วงเวลานั้นทั้งแฟนบอลและผู้จัดการทีมเองไม่พอใจในตัวเขาอย่างมากขนาดว่าเจเกนคล็อปตัดสินใจตัดชื่อเขาออกจากทีมจนแทบไม่ได้ลงสนามก่อนปี 2018 ช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเขาจะได้ย้ายไปยังถิ่นคัมป์นูของบาร์เซโลนาสมใจอยากด้วยค่าตัวราว105 ล้านปอนด์พร้อมเสียงสาปส่งจากแฟนๆที่เห็นเงินมากกว่าการลงเล่นเป็นเพื่อทีม แต่การย้ายไปยังลาลิกาสเปนของเจ้าตัวเหมือนชีวิตจะคิดผิดอย่างรุนแรงนอกจากจะทำผลงานได้ดิ่งลงเหวทุกวันโอกาสในการช่วยทีมก็ลดน้อยลงถอยตามลงไปด้วย ซึ่งสถิติบ่งบอกให้ชัดเจนว่าเขาลงสนามให้กับทีมแค่52 นัดซัดไป 13 ประตูเท่านั้นซึ่งถือว่าน้อยมากกับการเล่นในตำแหน่งที่เขาลงสนามเป็นประจำเมื่อทุกอย่างไม่เป็นใจปี 2019 เขาถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแต่ไม่รู้ว่าโชคชะตาหรือเคราะห์ซ้ำกรรมซัดใดๆก็ตามก็ได้พาชีวิตการค้าแข่งของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การย้ายไปเล่นในถิ่นของเอลิอันอารีนาก็แทบไม่ค่อยได้มีโอกาสลงสนามแถมฟอร์มเหมือนยังไม่กลับมาที่เดิม จนไม่มีใครสนใจด้วยซ้ำว่ามีเขาหรือไม่มีอยู่ในทีมล่าสุดมีรายงานออกมาว่าคล็อปอาจตัดสินใจดึงเขากลับมาร่วมทีมอีกครั้งด้วยความคาดหวังว่าจะกลับมาทำให้ดาวเตะรายเล็กล่างนี้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมแต่ด้วยสนนราคาที่บาร์เซโลนาตั้งเอาไว้คือ77 ล้านปอนด์จึงอาจทำให้พวกเขาต้องพิจารณาดูใหม่ว่าจะคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนในการดึงตัวคูติโญ่กลับมายังถิ่นแอนฟิลด์เพราะจะว่าไปเวลานี้แผนการเล่นของคล็อปจัดว่าลงตัวมากๆแม้ในแดนกลางยังขาดนักเตะประเภทจ่ายบอลได้ดียิงไกลได้คมกับการมาของคูตินโญ่ก็ไม่ได้หมายถึงเครื่องหมายการันตีว่าจะทำผลงานได้ดังเดิมเหมือนครั้งที่ทิ้งทีมไปหรือไม่ สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลเชื่อว่ายังคงมีหลายคนไม่พอใจเขากับการกระทำที่เคยก่อเอาไว้ แต่อีกหลายคนพร้อมให้โอกาสเขาในการกลับมาบ้านหลังเก่าอีกครั้ง แต่ทั้งนี้คงต้องขึ้นอยู่กับผลงานเป็นหลักว่าพร้อมจะ comeback เป็นนักเตะคนเดิมได้หรือไม่เท่านั้นเองถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆกันด้วยนะครับ